โอ้ย แกงเขาใส่ก้นแม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายพาสิพาเพื่อนๆมา ให้ ปุ๋ย ไว้ฝุ่นอันไอ้มูลงัวค่ะ ไปใส่ผักไก่หลังบ้านก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆมาแล้วสิพาเพื่อนๆมา กรอกฝุ่นก่อนเด้อค่ะ กรอกฝุ่นก่อนค่ะกรอกฝุ่นไปใส่พริกใส่อันของหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกใส่ ผักใส่ของหลังบ้านเนาะค่ะเนาะปลูกผักไว้ ปลูกพริกไว้เนาะค่ะ ปลูกผักกาดไว้ว่านผักกาดไว้กิน เนาะค่ะเนาะ โอ้ยมดหลาย มดหลายพี่น้องเอ๋ย มดเยอะแยะเลย โอ้ย คนก็หลายอยู่ดอกแต่ว่ามด คุณนางเสียคนใส่ของ บอกมุ่นมา ไปใส่ ผักใส่มีกันพี่น้องเออ ผักแป้น สิปลูกไหม แป้นก็สิตายเบิดก็คือ โอ้หมดหลาย หมดพี่น้องหมดก้อยกิน
กระสอบนี่ก็ใส่ไปโหลดไฟห้อยไฟใหม่
ม่วนว่าค่ะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง กอกมูลงัวมูลงัวไปใส่ผัก โอ้ยฮ้อนฮ้อน เฮ้ย เมียกับเมียฮ้อนกับฮ้อน ฝนกับบ่ตก โอ้ย ฮ้อนแห้งค่ะ ใส่ผักแป้นค่ะ ที่ปลูกผักแป้นไหม กอกมูลงัวค่ะ งัวไปใส่ของก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ตะเฟียงมีแต่เฟียงค่ะ มีแต่เฟียงปวดเฟียงใส่กันกับเป็น ฝุ่นแหมพี่น้อง บอกมูลงัวไปใส่ผักค่ะปลูกผักแป้นไหมค่ะ ปลูกผัก กาดว่านผักกาดอยู่หลังบ้านค่ะ ว่านไว้พอได้กิน เฮ็ดไว้พอได้กินเนาะค่ะเพื่อนๆ บ่งอมืองอตีนมันก็พอกินพออยู่ อยู่ซื่อๆมันก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ จะซื้อ โอ้ ยาเบิดพี่น้องเอ้ย ยาเบิดค่ะยา อุ้ย กอกมูลงัวค่ะ ไปใส่อั่นผักใส่พริก อ้าย เมื่อยค่ะเพื่อนๆ เมื่อย ว่าไปใส่ผักให้มันงามค่ะ มูลงัวมูลควายเนาะค่ะ ใส่หยังก็งามเบิด บ่มีเนาะ มีควายก็ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้า ซื้อเพิ่นไปใส่ของ อยากได้ใส่หยังก็ต้องซื้อเอา ถ้าเจ้าของมีก็บ่ได้ซื้อค่ะ เพิ่นสำบาย กัดบ่มีก็เฮาก็แล่นหาซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ มด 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 พี่น้องเอ้ย มด มด มดกัดค่ะ มดกัด ว้าย ฮ้อนกะฮ้อนค่ะ ฮ้อนเพื่อนๆ เอ้ย ตาย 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 ฮ้อนคักค่ะ ฮ้อนคัก ฮ้อนค่ะ ฮ้อน โอ้ นั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง เมื่อยโพดค่ะ เมื่อย <laughs> แดดกะแดดเนาะค่ะเนาะ ฮ้อน โอ้ย กอกฝุ่นได้สามสี่สอบ เมื่อยหลายพี่น้อง เมื่อยแฮงกะเมื่อยแฮง นั่งเซาเมื่อยก่อนค่ะ ยายผาย <laughs> เอ้ย เมื่อยหลายค่ะ กอกฝุ่น กอกปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ไปใส่ต้นพริกเนาะค่ะเนาะ ปลูกพริกไว้หลังบ้านค่ะ ไปใส่พริก ใส่ผักกาดค่ะ ที่หว่านไว้ หว่านผักกาดไว้เนาะค่ะเนาะจ้า หว่านผักกาดแล้วก็จะเอาฝุ่นไปใส่ให้เนาะค่ะเนาะจ้า เอาปุ๋ยใส่ก่อนค่ะ ให้มันงาม แล้วก็ฝุ่นหว่านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เมื่อยเพื่อนๆ เอ้ย เมื่อยแฮง เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ค่ะ คนโรคหัวใจเนาะค่ะเนาะจ้า โรคหัวใจเฮ็ดอิหยังเนี่ยก็เมื่อยเด้อค่ะ โรคหัวใจนี่ เป็นตาตายไวค่ะ บ่เป็นตายืนดอก <laughs> โทรศัพท์ก็ฮ้อนก็มืดค่ะเพื่อนๆ มืดเข้าแล้วค่ะ โทรศัพท์มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ ถ้าเฮามาไลฟ์สดหรือว่าเฮามาถ่ายวิดีโอเนาะค่ะเนาะ มันก็ฮ้อน ฮ้อนแล้วมันก็มืดก็ดำเนาะค่ะเนาะจ้ะ บ่เห็นหุง ดำปื้อๆ อยู่ค่ะเพื่อนๆ เห็นหน้ายายผายบ่เนาะค่ะ มันดำแฮงค่ะ นี่ดำแฮง ดำปื้อๆ เลยค่ะ เห็นบ่คะ เห็นหน้ายายผายบ่คะ <laughs> ไปได้สิแจ้งให้ดอกเนาะค่ะเนาะ มันมืดแหม พุ้นน่ะ โทรศัพท์ฮ้อนแฮงค่ะ ถ้าฮ้อนๆ แล้วแม่นห่ามืดโลดเด้อค่ะเพื่อนๆ เซาเมื่อยค่ะ กอกฝุ่นงัว กอกมูลงัวไปใส่ผักค่ะ ปลูกผักหลังบ้านพอได้กินเนาะค่ะเนาะจ้ะ หว่านทิ้งๆ ปะๆ ไว้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามันเกิดมาเฮาก็สิได้กินเนาะค่ะเนาะจ้ะ เก็บกินกับป่นกับแจ่วเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็ไคแน่ ไคแน่ก็บ่มีเนาะค่ะเนาะจ้ะ ซาวเอาอยู่ใกล้ๆ น่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซาวไปเลยเนาะค่ะเนาะ ซาวก็ได้กินค่ะ สิกินข้าวเด้ ว่าซั่นก็ย่างออกไปเก็บผักหลังบ้านเนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็กินบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะเนาะ เฮาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะจ้ะ ปลูกต้นสองต้นก็ได้พอกินเนาะค่ะ สำหรับปลูกผักเนาะ มันปลูกบ่ยากหรอกค่ะเพื่อนๆ ปลูกผักปลูกง่ายง่าย ปลูกอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ พอได้กิน ปลูกผักสะระแหน่แน่ ปลูกผักเอยหอมแน่เนาะค่ะเนาะ หอมเลยนะคะ ปลูกหอมเลยค่ะ ปลูกบักพริกเนาะค่ะเนาะ ปลูกบักพริกน้อยค่ะ ถ้าตำส้มเนาะค่ะเนาะจ้ะ ปลูกไว้ถ้าตำส้ม พอได้ตำส้มตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายผายก็สิขอลาเพื่อนๆ ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ จากคลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะ กอกฝุ่นบ่แล้วค่ะ ไว้ถ้าเอาขึ้นรถเนาะค่ะเนาะ รถบ่ทันมาค่ะ ถ้าพ่อใหญ่จมขึ้นรถให้เนาะค่ะเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายผายอยากขอลาไปก่อน คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ สำหรับรายนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ในคลิปหน้าเด้อค่ะ กอกมูลงัว กอกมูลงัวไปใส่ผักค่ะ